สวัสดีค่ะทุกคน ครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้ อยากกินแกงไตปลาแห้งค่ะ แต่ที่ที่บ้านแสบมันหาซื้อยากเนาะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำกันเองครั้งแรกเลยนะคะ ก็ ไปดูวิธีทำมาจากใน YouTube ของช่องคนอื่นๆนะคะ แล้วเราก็มา ลองทำกันค่ะ มาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้แสบด้วยนะ ก็มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ก็จะมีพริกแกงใต้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำน้ำไตปลานะแสบต้มแล้ว ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีปลาทูค่ะ น้ำมะขามเปียก ผงชูรส น้ำตาลทราย กะปิ แล้วก็ผิวใบมะกรูดนะคะ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เคยทำแต่แกงไตปลานะคะ ที่ใส่ผัก แต่อันนี้ไม่ใส่ผักเนาะ อยากกิน ใส่พริกแกงลงไปเลย ในส่วนของน้ำนะคะ แสบจะใส่น้ำไป หกร้อยมิลค่ะ น้ำเท่ากับขวดนี้นะ แสบก็จะใส่ไตปลาไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยกลัวเค็ม ตัดรสด้วยมะขามเปียกกับน้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย กะปิ ผงนัวค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะ หอมมาก เดี๋ยวรอให้มันงวดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแซบจะมาใส่ปลาทูค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้มันแห้งนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ มาใส่ปลาทูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้แห้งนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไตปลาแห้งของแสบ <laughs> ในที่สุดก็สำเร็จ ครั้งแรกนะคะ เคยทำแต่แกงน้ำ ไม่เคยทำแกงแห้งแบบนี้ เดี๋ยวถ้าอยากกินแกงน้ำก็หั่นผัก แล้วก็เอานี่ไปต้มได้นะคะ เรามาตักใส่ถ้วยใส่จานกันค่ะ หาผักได้เท่านี้นะคะ มีสตอ มีแตงกวา มะเขือได้ลูกเดียวค่ะ มะเขือไปเก็บข้างล่างมาที่เราปลูกไว้นะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ครั้งแรก ประสบความสำเร็จ <laughs> นี่นะคะแกงไตปลาแห้งของครัวบ้านแสบค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ